เพี้ยนดูครับ เดี๋ยวเรามาท่องกอไก่กันนะ โอเคไหมครับ อ่ะ นั่งดีๆ รูปหล่อเลย กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่
นะ
อ่ะนั่งดีๆก่อนเลยลูก
ได้
นี่เรามีขนมด้วย นี่ เอาสีไหน เอาสีไหน
ทีนี้
เอาสีนี้ต้องนั่งดีๆ เอาใหม่นะ เพี้ยนดูครับ กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่
แล้ว
ขอขวด
แต่นะ
คอควาย
เอ็นมา
คอคน
ดัง
คอละคัง
ตาปา
งองู
ไก่จ้า
จอจาน
อี
ชอชิง
ตีจัง
โอ้ชอชิงตีดังชอช้าง
นี่นี่
วิ่งหนีเหรอซอโซ่
ตังกี
ชอกระเชย
ดูดัง
ชอกระเชยยอหญิง
ตูป้า
โสภาชอชดา เอ้ายายเจิ้น
ดู
นี่แน่
ตาตา
อ่าเดี๋ยวก่อน โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะชอยอหญิง ชอชดาทอสันฐาน ทอสันฐาน
แล้วลง
นอนทงมันโท
ป้าป้า
โอ้ยอย่าซนลุงเจิ้น ทอผู้เฒ่าละครับ โอ้ยยายเจิ้นอย่าป่วน ยายเจิ้นป่วนละยายเจิ้น เอาใหม่ลูกแอนดูไปนั่งดีๆ พี่เจน้องเจิ้นจ๋า พี่แอนดูจะอยู่ใน เอ๊ะท่องท่อง อย่าพึ่งที่ทอผู้เฒ่า ฮะ ทอผู้เฒ่า อ่า โอเค นอนเนน
นี่มอง
ดอเด็ก
อันนั้น
ดังๆต่อเต่า
แต่ตุ้ง
โอ้ ถอถุง
ดง
ทอทหาร
อันนั้น
ทอทง
ได้
โอ้ เมื่อกี้ทอทหารอดทนใช่ไหม และทอทง
ได้
โอ้อ่ะทอทงนอหนู
ดับไป
บอใบไม้
ตัดตม
บอปลา
ตัดต้ม
ตากลมเหรอ เอาน้องเจิ้นนั่งก่อน ผอพึ่ง
ตะวัน
ฝอฝา
ดี
แอบพอพาน
ตาตั้ง
ฟอฟัน
อาตั้ง
พอสำเภา
สบาย
มอม้า
จ้า
ยอยักษ์
จ้า
เขี้ยวใหญ่อย่างนี้เหรอ ใช่เปล่า ไหนยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ทำได้ลูก
ได้หรือ
รอเรือ
จงกันนี่นะ
อ่าของช้างเอามานี่ก่อนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้รางวัลกัน
อย่า
รอเรือ
ต่อไป
รอลิง
แต่ล่าง
อ่าวอแหวน
ล่าง
สอสลา
หนาว
สอฤาษี
ไปแล้ว
สอเสือ
ใจป้า
เดี๋ยวสิสอเสือ
อันน้อง
โอ หอหีบ
ใจป้า
จอจุลา
หนอง
ออ่าง
น้ำ
หอนกคู่
ตาตา
ตาโตทำไงลูก ตาโต โอ้โห อืม เอาเป็นว่าพูดถูกหมดแต่ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
ตี ตีอะไร
รางวัลเอาสีไหนครับ
ตีอันนี้
ต้องทำไงก่อน อูใจร้อน ขอบคุณครับ